กองบิน 23 นะครับ ร่วมกับกองทัพอากาศสิงคโปร์นะครับนำทีมโดยท่านรองผู้การส่งมอบในเรื่องของ การปรับปรุง อาคาร แล้วก็ทางฝั่งหนองใหญ่เลยครับ แล้วก็ นะครับหรือเราเรียกว่าคุณไว้นะครับ
เรียนท่านนะคะซึ่งก็ อยู่เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมจิตใจของประชาชนนะคะเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาก็เพิ่งมี พิธี สามัคคีที่ ของทางวัดหลวงปู่สามเนี่ยก็ยังยึดเหนี่ยวนะคะในส่วนได้ มีโครงการที่พัฒนาถนนเส้นนี้กองบินตอนท้ายเนี่ยนะคะแล้วก็ทะลุไปผ่านบ้านช้างโพนบกไปทางเส้นรอบเมืองอีกทางหนึ่งนะคะซึ่งสีชมพูแล้วก็เราก็คาดหวังว่าท่านนายกอิทธิพลภาคต้นไม้ แล้วก็มาเป็นอุโมงค์ต้นไม้ให้เราให้สร้างความร่มรื่นให้เรานะคะทาง เทศบาลนครอุดรธานีโดย
นำทางสิงคโปร์เข้า
แล้วก็พี่ๆก็บอกว่าแม่ๆป้าๆน้องๆนะครับทุกท่านนะครับตีเพิ่งย้ายมาได้ไม่กี่วัน แต่ก็เคยอยู่นี่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยเห็นตั้งแต่ก็เรียกดีมากแต่ว่าชุมชนนะครับเป็นชุมชนที่ยั่งยืนครับแล้วก็มีผู้นำชุมชนที่ดีครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนานะครับอันนี้สิ่งที่ ทำไมเราต้องมานะครับ เพราะว่าผมว่าทุกท่านเนี่ยก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับหลายเหมือนพี่ถามผมว่าโอ้ทำไมเสียงดังจังอะไรจังนะครับ เพราะว่าเครื่องบิน มันเสียงต้องเป็นอย่างนี้ มันไม่มีระบบเก็บเสียง ถ้ามีระบบเก็บเสียงจะซื้อมาอยู่ <laughs> แต่มันไม่มีนะฮะครับ ก็อยากได้อยู่แล้วไอ้บินแล้วไม่มีเสียงประมาณนี้ครับ ครับ แม่แม่ด้านหลังได้ยินไหมครับ ได้ยินยกมือด้วยครับใครรู้ว่าเป็นแม่ครับโอ้มีแต่สาวๆไม่ได้ดังนะเพราะว่าอายุเยอะแล้วหูมันจะไม่ค่อยดี มันต้องดังถึงได้ยินไงฮะใช่ไหม อ๋อชินแล้วนะครับครับ ก็ต้อง แล้วก็เรื่องโดยผ่านกรใช่ไหม ประสานงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ วาตภัยอุทกภัยต่างๆ น้ำเนิ้มอะไรเงี้ยฮะถ้าทางให้เราช่วยเหลือหรือ
ไทยเพราะว่าอยู่และเมืองอุดร ที่ได้ให้เรา มาฝึกในประเทศไทยนะครับ เราดีใจมากจริงๆที่ได้มาอุดรธานี อยู่ในอุดรธานีก็เราได้รับน้ำใจที่ดีเสมอมา นอกจาก
ครับขอบคุณหัวหน้าหน่วยบินแยกกองทัพอากาศสิงคโปร์นะครับนาวาอากาศโทเดเร็กชานนะครับ
รู้สึกดีใจมากที่พวกท่านใช้ศาลาอเนกประสงค์ในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นความร่วมมือของ พี่น้องในชุมชน และศาลาอเนกประสงค์แห่งนี้ ทาสีพื้น ติดรั้วตะข่าย รอบบริเวณบนของศาลานะคะ พี่น้องในชุมชนขอ
สองสามหนึ่งภาพครับ
พ่อเรามีช่างภาพสื่อมวลชนมาด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งภาพครับหนึ่งสองสาม
มีมิตรภาพที่ดีต่อกัน จากนี้และจะทำให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด โดยหวังไว้ในโอกาสต่อไป ท่านจะได้มามอบสิ่งดีๆ ให้กับชุมชนหนองใหญ่ของ
สองสาม ครับเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ